เคลียร์ข่าว ทิ้งวงการหนีตามหญิง เผยภาพปัจจุบันจอน ขจรศักดิ์ เรียกได้ว่าเป็นอดีตพระเอกที่มีชื่อเสียงและโด่งดังมากในยุค 2530 สำหรับจอน ขจรศักดิ์ รัตนนิสัย แฟนๆ ยุคก่อนคงจะจำได้ดีกับมาดยียวนกวนประสาท แต่กลับมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก ซึ่งจอน ขจรศักดิ์มีชื่อเสียงจากการแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องรักแรกอุ้มในปี 2531 และพริกขี้หนูกับหมูแฮมในปี 2532 จากนั้นในปี 2534 ได้แสดงในบทตวงในภาพยนตร์ฟิล์มนัวเรื่องแรกของวงการภาพยนตร์ไทย ต่อมาในปี 2536 โดยท่าทีที่ยียวนชอบหลิ่วตาและทำปากเบ้เหมือนโรเบิร์ตบิซัมดาราฮอลลีวูด ขจรศักดิ์จึงได้ออกอัลบั้มเพลงในสังกัดแกรมมี่ในมาดกวนๆในชื่อชุดสงวนลิขสิทธิ์ มีเพลงที่ฮิตและได้รับความนิยมมาจนปัจจุบัน คืออย่าคิดมาก ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป พ่อ เป็นต้น หลังจากนั้นบทบาทในวงการบันเทิงของจอน ขจรศักดิ์ก็ได้ห่างหายไป แต่ก็ยังมีให้เห็นบ้างประปราย พอให้แฟนๆได้หายคิดถึง เพราะส่วนใหญ่จอน ขจรศักดิ์จะหันมาทุ่มเทเวลาดูแลลูกสาววัยกำลังโตทั้งสองคนอย่างน้องอะตอมและน้องนีน่า ถือเป็นทายาทอีกบ้านที่ไม่ค่อยออกสื่อสักเท่าไหร่ นอกจากจะเล่นละครแล้ว เจ้าตัวยังเป็นนักร้องอีกด้วย แต่อยู่ๆหนุ่มจอนก็หายจากวงการบันเทิงไปมีครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด ถามว่าพี่เป็นนักร้องหรือนักแสดง จอนได้ตอบว่าพี่เริ่มมาจากการถ่ายแบบ เดินแบบ ถ่ายโฆษณา ได้ไปเล่นหนัง เมื่อถามว่าหลังจากที่พีค หนังก็เล่น ละครก็ดี เพลงก็ได้ แล้วอยู่ๆพี่หายไปไหน จอนได้ตอบว่าช่วงนั้นถึงจุดอิ่มตัว ไม่อยากมาเล่น ไม่อยากมาแสดงแล้ว กลับไปทำสิ่งที่เราอยากทำ แล้วทำไมอยู่ดีๆพี่คิดว่าพอแล้ว อิ่มแล้ว จอนเผยว่าเล่นหนังแล้ว ถ่ายโฆษณาแล้ว ถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้ว ออกเทปแล้ว มันครบหมดแล้ว แล้วเราก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้ ก็เลยกลับไปหาอย่างอื่นทำ ถามว่าที่พี่หายไปคนก็ต้องเมาอยู่แล้วว่าพี่ไปติดสาวก็เลยไม่อยากอยู่ในวงการบันเทิงแล้วหรือเปล่า จอนได้ตอบว่าไม่ คือช่วงนั้นกลับไปอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีแฟน หลังจากนั้นก็มีครอบครัวอยู่ที่นั่น อย่างนี้พูดได้ไหมว่าพี่หลงไหลในแฟนมากกว่าวงการบันเทิง จอนบอกว่าตอนนั้นอายุประมาณ 39 แล้ว ถึงเวลาที่จะมีครอบครัวสักที ก็เริ่มแบบมองหาคนที่คบเราจริงๆจังๆ ก็เจอแล้วสร้างครอบครัวที่ชลบุรี ถามต่ออีกว่า 1 ปีมีลูกด้วยกัน จอนได้ตอบว่าตอนนั้นก็ตัดสินใจเลย อยากมีลูกด้วย เราก็ถามว่าพร้อมไหมที่จะมาใช้ชีวิตกับเรา มีครอบครัว มีลูกมีเต้า เขาก็อายุยังน้อยด้วย เขาก็โอเค ก็ขอให้คบจริง อย่าทิ้งกันกลางทาง ก็มีลูก2คน หัวปีท้ายปี ถามว่าคุณพ่อห่วงลูกสาวไหม จอนบอกว่าชายใครไม่ห่วงลูกสาวเนอะแล้วห้ามมีแฟนไหมจอนได้ตอบว่าคือห้ามเลยช่วงนี้ห้ามมีแฟนนะต่อไปเรียนจบมีงานทำเมื่อไหร่โอเค